นี่แอน ฉันได้ข่าวมาว่าแกไปแอบแซบกับผัวเจ้านายมาเนี่ย มันเรื่องจริงหรือเปล่าวะ
แกไปเอาข่าวมาจากไหน
ถ้าบอกมันก็ไม่ใช่ความลับอะสิ ตกลงที่ฉันพูดมาเนี่ย มันเรื่องจริงหรือเปล่าวะ
ฉันก็แค่ ให้เขาสอนงานฉันแบบ ศอก ต่อศอกเท่านั้นเอง
อุ้ย แกไปให้ท่าเขาแล้วสิไม่ว่า
จะพูดเสียงดังไป เดี๋ยวหัวหน้าก็ได้ยินหมดหรอก
โอเคโอเคโอเค ว่าแต่ว่าวันนี้ แกจะไปทำงานที่บ้านเจ้านายไม่ใช่หรอ จะทำอะไรอ่ะ ก็เบาๆหน่อยละกัน เดี๋ยวจะโดนจับได้
เออ รู้แล้วนะแกไปเหอะไป รีบไป
คนเขาก็อุตส่าห์หวังดี จะไล่ฉันขนาดเนี้ย ฉันไปก็ได้
ไปเถอะ
เอ้าที่รักกลับมาแล้วเหรอครับ
กลับมาแล้วค่ะ เออวันนี้แอนจะมานอนกับเราด้วยนะ พอดีฉันเอางานมาเคลียร์ที่บ้านเยอะเลยอะก็เลยให้แอนมาช่วย
อ๋อ ครับ
สวัสดีค่ะคุณเชน วันนี้ รบกวนด้วยนะคะ
เออ ที่รักวันนี้พี่เพิ่งเอาผ้าปูไปซักอ่ะ คืนนี้เรานอนด้วยกัน3 คนก็ได้นะ
ไม่มีปัญหาค่ะคุณ งั้นเดี๋ยวคุณช่วยไปเตรียมอาหารให้พวกเราด้วยนะ
ครับครับครับ มาแล้วครับของว่าง
โห น่ากินจังเลยอะขอบคุณมากนะที่รัก
ครับ น่ากินจังเลย
คุณหอมคะ เดี๋ยวแอนขอตัวไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะคะ
จ้ะ
แอน พี่คิดถึงแอนแทบใจจะขาดเลยรู้ไหม
แอนก็คิดถึงพี่ค่ะ พี่เชน
งั้น เรามาทำให้หายคิดถึงกันหน่อยไหม
พี่เชนใจเย็นๆสิคะ เดี๋ยวแฟนพี่ก็รู้เขาหรอก
จะไปพูดถึงมันทำไมอ่ะ เมียพี่อ่ะมันโง่จะตาย พี่อ่ะ มีอะไรกับแอนมาหลายครั้งแล้วมันยังไม่รู้อะไรเลย
นั่นสิคะ พี่เชน อุ้ย คุณหอม ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ขึ้นมาสักพักแล้วล่ะจ้ะ ฉันแค่จะมาบอกเธอว่า ฉันทำงานเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเธอช่วยไปเก็บของข้างล่างแล้วตามฉันเข้าไปในห้องได้เลย
ค่ะ งั้น เดี๋ยวแอนลงไปเก็บของแป๊บนึงนะคะ
จ้า แล้วแอนพอเห็นเชนบ้างไหมอะ
อ๋อ พอดีแอนมาเข้าห้องน้ำแค่คนเดียวค่ะ ไม่เห็นใครเลย ขอตัวก่อนนะคะ
จ้ะ
พี่เชน นี่พี่จับได้ปะเนี่ย
ไม่จับได้หรอกมันบอกว่ามันโง่จะตายอ่ะ
อ้าว พวกคุณสองคนยังไม่นอนกันอีกเหรอ
เออ นี่ ที่รักจะมานอนแล้วเหรอ
ฉันยังไม่ง่วงอ่ะ เออพอดีฉันต้องไปแก้งานต่อข้างล่างอีกนิดนึงอ่ะ งั้นพวกคุณสองคนก็นอนกันไปก่อนเลยนะ
เอาคุณหอมคะ ให้แอนไปช่วยอะไรไหมคะ
ไม่เป็นไรจ้า วันเนี้ยแอนช่วยฉันทั้งวันแล้ว แอนพักผ่อนเถอะ
ค่ะ
อย่าไปสนใจมันเลย เรามาต่อกันดีกว่า
พี่เชน
อืม
โห เอากันอย่างสนุกสนานเลยนะ เอ้า หยุดทำไมล่ะ ทำต่อสิ
เออ นี่คุณเข้ามาได้ไงฮะ
ถ้าฉันไม่เข้ามา แล้วฉันจะเห็นพวกคุณทำแบบนี้กันไหม ฮะ เอากันในห้องน้ำยังไม่พอ แล้วยังมาเอากันบนเตียงฉันอีก
นี่คุณรู้เรื่องนี้ตั้งแต่แรกแล้วเหรอ
ฉันรู้มาตั้งนานแล้วแหละ แล้วฉันอยากจะบอกกับคุณว่า ฉันไม่ได้โง่ ฉันแค่ทำโดนไม่รู้ไม่ชี้ พรุ่งนี้เตรียมตัวไปขึ้นศาลได้เลย ฉันหย่ากับคุณแน่
ที่รักผมขอโทษ อีเนี่ยมันยั่วผมก่อน
ไม่ต้อง คุณโกหก ฉันรู้สันดานคุณดี ถ้ามึงไม่ไปหามัน แล้วมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นไหม ฮะ ส่วนแอน อ๋อ ไม่สิ อีแอน ถ้ามึงยังคันแบบนี้อีกแล้วก็ กูจะเอารูปที่กูถ่ายไปประจานให้ทุกคนรู้เลย ว่ามึงอะแย่งผัวชาวบ้าน ถ้ามึงคันขนาดนี้แล้วก็ อย่าลืมซื้อยากินด้วยนะ เพื่อจะได้หายคัน พรุ่งนี้มึงไม่ต้องมาทำงานแล้วนะ กูไล่มึงออก อีงูพิษอีบ้า อีผัวทิ้งอีผี